ฮะ
อุ้ย แข็งแรงเลยเนี่ย
แข็งแรงกะ
นี่แข็งแรงขึ้นเลยนะครับ
ทางอีในไรนะแข็งแรงเลยอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่ครับวันนี้เข้าทางใหม่โอ้ยพ่อทำอะไรไม่รู้ ของเด็ดวันนี้ ไป เดี๋ยวเราไปหาพ่อกัน พ่อ มาแล้ว
ฮะ
โอ้ก่อไฟไว้เหรอ
ขอไฟละเนี่ย
นี่มาเตรียมโอ้เริ่มเตรียมเสาแล้วครับ
กล้า เตรียมเผาก่อน
มันต้องมาเริ่มทำแล้วนะ
เออนั่นแหละเริ่มละ
หลายวันแล้ว FC ก็ถามแล้วเนี่ย วันนี้กินง่ายๆเรามาทำงานมาตัดไม้
ไล่มันกลัวไว้ละยังไง
กำลังแกะดู ตึ๊บ
ไข่ปลากะ
ไม่ใช่
เนี่ยนะ
อะไรอ่ะ
ใส่กรอกอ่ะ
ไส้กรอกหมูเพราะมันจะมีชีสข้างในมีไส้กรอกชีส
ให้อะไรกินเนี่ย
ก็ไส้กรอกทอดก็ได้นึ่งก็ได้ผมว่าเรานึ่งดีไหม เราไม่มีที่นึ่งอะดินึ่งในโอ้สารแล้วก็นึ่งอะผมว่านะ
เอานะกะ สารเต้เอากะ
สารเราอยู่ในป่าไผ่
สารนี่เขาเปียงเต้เขาหนึ่ง
ครับ สารเตะก็คือสารซึ้งอะซึ้งสารแล้วก็
เนี่ย เออนั่นแหละมา
วางลองตะกร้าแล้วก็นึ่ง
อะไรทำนี่หน่อยเมนูนี่หน่อยวันนี้หน่อย
ทำนี่แหละง่ายๆวันนี้จะมาเตรียมทรงเตรียมเสามันเหนื่อยนะครับผมก็เลยเอาอะไรที่กินง่ายๆมา
เตรียมเช้าก่อน เดี๋ยว
อันนี้ของแปลกครั้งแรก
อันนี้มัน เขาลองนึ่งเอากินนะกะว่า
ฮะ
เปียงน้ำจิ้มนั่นหน่อยเปียงอ่ะ
ไม่ต้องทำน้ำจิ้มผมว่าไม่รู้ว่าปกติเขากินอยู่มั้งแต่เราลองกินอย่างนี้แหละไม่เคยกินเหมือนกัน
ลองกินเปล่าๆเนาะ
ผมเอาไว้หนึ่งถุงเอาไว้ให้น้องชิมที่บ้าน
เออเนี่ย
ว่าเดี๋ยวอาจจะทำคลิปน้องชิมด้วย
ลองเขาลอง เดี๋ยวผมเตรียมเนี่ยไปพร้อมไม่แล้วก่อน
ได้ วันนี้ก็มาทำงานกันนะครับ ก็จะมาเตรียมทรงเตรียมเสา ที่จะทำน่าจะทำไอ้ตรงนู้นแหละเพราะว่า
เป็น
มุมนี้จะเป็นเสาเดิมแล้วเสาเดิมมันใช้ได้อยู่
มันอยู่เสามันหกต้นกันนะ
6 ต้นเนาะ
พวกเราก็เก้าต้น
เตรียมเสาละ
เตรียมเสาก่อน
เริ่มแล้วครับใกล้ละ
เนี่ยเอาไม้ไผ่เนี่ยเสามันอะ
ครับ ของแปลกครั้งแรกในชีวิต งานไม้ไผ่นี่ต้องยกให้พ่อครับ
งานใหม่ ไม่ไผ่ในไรเลยอ่ะ
อันนี้จะเอาสารนะ
ทานเนาะ
สารทำแปะ
เขามีชิงเนาะ
ดีไม่ดีได้กลิ่นไม้ด้วยนะพ่อ
บักอ่ะ ลามหวาน
บอลพอแล้วหลามเนื้อหมู
ลามเนื้อก่อน
เนื้อไม้อ่อนๆเนื้อไม้ใหม่ๆมันจะมีกลิ่นนะ
ไม่เนี่ยถ้าเขานึ่งเขายังความนะ
กลิ่นไม้ อันนี้พอทำบางอ่ะเนี่ยเนาะทำบางเลยเดี๋ยวจะมาสานกันนะครับเป็นตะแกรง
อืม
สำหรับไว้นึ่ง เตรียมไม้ก่อนครับ มาครับจะเริ่มสานละ
สารก่อนสารก่อน
อันนี้มันแข็งกว่าตอกนิดนึงนะไม่ใช่ว่าอ่อนเหมือนตอกนะครับ
อืม ตอกนิด
ก็สานธรรมดาเนี่ยเนาะสานเขาเรียกว่าลายสานนะสานคัดเนาะ
ทำลากะ ทำลายคัดกะ อืม ไม่ทางกันหน่อยมันเป็นตาเป็นตานี่กันเนาะเนี่ยมันเนี่ย
ครึ่งทางแล้วครับนี่สานกันอย่างนี้
อืม
โอ้นี่ขอดูหน่อยพ่อ ทีหน่อย ไอมันจะได้พวยพุ่งแล้วนึ่งไฟอ่อนเนาะผมว่ากลัวมันแตกอ่ะ
อืม อืมค่อยๆนึ่งกะ
ค่อยนึ่งดีกว่าลองดูครับ เขามีชีสข้างในเพราะมีชีสแล้วก็กัดออกมาเนี่ยชีสมันจะเยิ้มเดี๋ยวลองดู
อืม
มันจะแบบมันเลยเขาบอกนะ
เรามันกันเนาะ
ครับลองดู
ลองกินเลยกะเห็นไร
ครับ
มันเคยกินรู้ลองกินด้วยกันกะ จะเป็นไรอ่ะ หนักขึ้นมาเนี่ย
เรียบร้อย ประมาณนี้เนาะ
อืมไม่พอกะ
เดี๋ยวพ่อกำลังจะทำไอ้ที่ถักเจ็ดมุมนะครับ
ตีเขา
มันจะได้แน่นดี
เท้าไผ่หน่อยมันแข็งแรงนิดหน่อย
ครับ งอเส้น
สาม
อ๋อสามเส้นเหรอ อ๋อถักสามเส้นนะครับ
อืม
สองเส้นติดกันเนาะอีกอันนึงเส้นหนึ่งเนาะ
อืม อืมกัน อืม
อ๋อไม่สลับกัน
อืม สลับกันละ
อ๋อสลับกัน
สลับกันมันบันกูเช่นนะ
ครับ นี่แหละครับสลับกันไปอย่างเงี้ย ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ต่อ
อืม
นี่ถักรอบแบบนี้โอ้แข็งแรงเลยเนี่ย
เห็นแล้วกะ
นี่แข็งแรงขึ้นเลยนะครับ
ทางอีในไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรมันนะพ่อ
อันเนี้ยไผ่หิมมันอ่ะ
ไผ่หิม
อืมเอาไผ่
หิมก็คือริมนะ
อืมนั่นแหละ
ไผ่ขอบมันไผ่ก็คือถักนั่นแหละถักขอบอะ
อืม
ง่ายๆนะแปลเป็นภาษาไทย
อืม
นี่โอ้แข็งแรงจริง
เอาไม่กุกออกเลย
ที่เหลือหั่น
หั่นออกไปหมดแล้ว
ตัดออก <laughs> อันนี้กำลังใช้ฝีมือหน่อยนะครับไปตัดโดนที่ถักนี่ก็จบเลยนะ
อืม อืมไปละ ถึง อืม
เฮ้ย
<laughs> คือว่าเกือบพูดอะ
ยุ่งเลย
<laughs> ไว้มืออ่อนละ
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย สวยงาม ไป ฮะอันนี้ทำอะไร
เดี๋ยวเธอเนอะ เดี๋ยวนู้น ใช้ไม่เปียกไม่คัดใช่กะ
อ๋อไม้คัดไม้กลัดตรงนี้ครับให้มันแข็งแรงไม่งั้นเราไปวางแล้วมันจะยุบครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
มันไม่แข็งแรง โอ้ทำเป็นไม้คานไม้ขัดเลย
ทำสองอันก่อนนะ แข็งแรงดีนะกะ
มันตรงเนาะ
นี่แหละเวลาเอาไปตุ้มไปอย่างมันนี่วางไปก็มันเป็นอย่าง
กลัวมันยุบลงอะครับ
เนี่ย นี่เอาวางเสร็จนี่ เวลามันยุบตึกเอียเนี่ย
โอ้ยมันเลย
เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ประมาณเนี้ย เรากินกระทะมากระทะใหญ่หน่อยเนอะ
อันนี้ใหญ่ไม่น่าจะได้นะ
เห็นอะไรปะนี่
โอ้ยพอดี
จับเรียนนี่นะ ได้ผ่ามันกะ
ลองเสียงนี้
ผ่าเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาตองหัวมาด้วย
เอาตองเนาะอันนี้มันไม่มันไอออกตรงเนี้ยเราตองปิดดีกว่ามันจะได้ทั่วเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเอางี้ไหมพ่อเดี๋ยวผมหาซื้อฝานี่มันใหญ่ไม่รู้มีเปล่า
รอพี่แล้ว
แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวถ้าเรานึ่งเสร็จอะเอาตากให้แห้งไม่ให้ออกลาเดี๋ยวเราหาอย่างอื่นมานึ่งอีก ไหนๆก็ทำแล้วอะ
ได้กะ ได้กะ
ถ้า FC อยากให้เราเอาอะไรมานึ่งในเนี้ยตะแกรงอันเนี้ยมันเก็บได้ไหมพ่อ
อย่างหนึ่ง เก็บได้กะ
เก็บได้เนาะตากให้แห้งเนาะ
เอาตากแดดกะ
โอเคใครอยากให้เรานึ่งอะไรนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะเราจะหาแล้วมานึ่ง
เนี่ย เนี่ย
นึ่งผักไหม นึ่งผักกาด
<laughs> ต้องเป็นจีนเป็นอะไรกะเป็นอย่างก็เป็น
ไม่
กุ้งอ่ะ
เป็นกุ้งไหมอ๋ออาหารทะเล
กุ้งอ่ะปูอ่ะ
คือพ่อบอกว่าอย่าเป็นผักนะครับเอาอะไรก็ได้ขอเป็นเนื้อเป็นกุ้งเป็นปลา
อะไรนะ
เอามางั้นเดี๋ยวเรานึ่งอันนี้แหละมาดูไส้กรอกก่อนนะยังไม่ได้แกะดูหน้าตามเลย
<laughs> เอาหนึ่งอันเนี้ย มา อันนี้ของเปียก
ของแปลก
ของเปียกเปียกนี่
ราคาสูงหน่อยครับแต่ก็อยากลองชิมเหมือนกัน
โอ้โห ปาดได้เนาะมา
ปัดเลยปัดเลย หน้าตาเป็นไงครับ
เป็นไงอ่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ
อันนี้เป็นโอ้มีน้ำแข็งเลยเอาผมฟีดไว้เขาฟีดไว้
นี่
เฮ้ยมีน้ำแข็งอยู่เลย
โอ้ มันก็แข็งอยู่ มันยังแข็งก็มี
นี่
มันโดนน้ำโดนไฟ
เดี๋ยวเราค่อยต้องค่อยๆนึ่งนะผมว่าเนาะ เดี๋ยวนะ
โอ้โหกันหมดเนอะ
1 เฮ้ย6 ชิ้น
โอ้โห
เพราะมีชีสข้างในนะไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
ผมเคยกินกับเตือนอะไรนะ
ไม่เคยผมไม่เคย
มาหนึ่งเลย
จ้าครับ
เอามา
เมนูแรกกินไส้กรอกกัน
ใช้กินไส้กรอกก่อนกัน
เมนูต่อไปเป็นอะไรช่วยแนะนำหน่อยนะครับ
นี่ อ้าว
เอา ไป
เปียกเลยวันนี้ <laughs> นี่ครับโอ้เท่ามาแล้วครับใส่น้ำลงไปแล้วครับมา ผ่าพิษจะยากครับผ่าพิษนะ
<laughs> มันไม่มีไงมันไม่ถูกก็เอาตองนั่นแหละครับ ตองมันก็
นี่
กันความร้อนกันไอน้ำได้เหมือนกัน
นี่ก่อน นี่ก่อนนี่ นี่ถ้ามันยุบมันกลมเหมือนพางเอาเนอะเนียนเหมือนกัน
เดี๋ยวก็มาดูเนาะเดี๋ยวมาดู
เนี่ยเรียกว่ารูด
เดี๋ยวมาดูครับ
จะเป็นอย่างไรอ่ะ
เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะเปิดดูหน่อยนะพ่อ
นั่นนะ มาเปิดด้วยเนาะ
น้ำก็เดือดบุกๆแต่เราไม่เอาไฟแรงมากนะครับไม่รู้จะเป็นยังไง ปึ๊บ โอ้ยอีกชั้นหนึ่ง
จันอยู่นะ ผ่าปิดมันนะ
ปึ๊บอุ้ย
โอ้สีเป็นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยพ่อสี
อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
โอ้ย
สีเหมือนกันเลยอ่ะ
ผมว่าเราย่างหน่อยไหมให้สีมันออกหน่อย
ให้สีออกเข้มๆหน่อยเนาะ
อันนี้จริงๆมันให้สุกแล้วแหละเรานึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ชุกละชุกละ
เราย่างอยู่เนาะ
เขาย่างเนาะ
ย่างไฟอ่อนๆให้สีมันออกอ่ะ
นั่นแหละย่างหน่อยเนาะ
ผมว่าสีมันน่าจะออกนะ โอเค
ระวังเนื้อระวังเนื้อ
ร้อนๆเลยสีมันน่าจะออกอ่ะถ้าย่างอ่ะ
นี่โอ้กินออกมาเลยอ่ะ นี่
สีน่าจะออกอยู่
นี่นะนี่
อันนี้เก็บตากแดดไว้เนาะไม่งั้นถ้าปล่อยไว้ในร่มกลัวมันออกลา
นี่ เอาลงไปตากแดดก่อนนะ
ครับ
นี่
เนี่ยอยากให้นึ่งอะไรนะ <laughs> คอมเมนต์เข้ามา
มาเดี๋ยวอย่างหนึ่งอย่าง
เห็นนึ่งตาม พ่อขออย่างเดียว <laughs> ขอไม่เป็นผัก
ขอปูกับกุ้ง
ถ้าเป็นเนื้อเป็นปลา
ฮะ อ๋อเอาหมดการทำจะพักนะเป็นพักเขียนแล้วมาเอาเนอะ
อ๋อ ยกเป็นผักโอเค
ยกไว้ยกเวียนพักไว้
ด้านไหนครับเป็นไงปึ๊บโอ้นี่ไงสีออก
นี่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  โอ้
โอ้ยแต่กลัวมันระเบิดมากเลยอะ
เพิ่น
รอสีด้านนี้อีกนิดเดียวพอเนาะ
ปอละ
เอ้ย
นี่มันเข้มมาเลย
สวยสวยสวยขึ้นสวยขึ้นเข้มขึ้นจริง
โอ้บอกกันแล้วกะ ลองกินก่อน ของเปียก
แป๊บเดียวครับกลับด้านแป๊บเดียว
ปั๊ม มา
มา
มาเอาละ
ได้เวลาละ
เอาละครับ
หกชิ้น
หกชิ้น
จับเลยชิ้นแรก
นี่ ขนมนะ มันก็กลิ่นหอมๆเลยนี่เอาละครับฮะ
หอมใช่ไหม อุ้ย โอ้
อืมอืม
โอ้ยชีสมันเยอะขนาดเดียวไหลเลยวะ
อืม อืมนี่นี่
ตกใจเลย
อืม
โอ้ยชีสเยอะจริง เป็นไง ไหนไหนดูป่ะ
อืมอืม
นี่คือชีสข้างในมันนะเนี่ย
อืม อืมอืม
ไส้กรอกชีส เป็นไง
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาโมขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
รสชาติ
อร่อย
ถูกปากเหรอ
โอ้อร่อยมาก
เหรอ
มันอย่างคล้ายๆอย่างเป็น น้ำอันนี้มันหอมมัน
เหรอ
โอ้เท่านี่
โอ้ยมัน เยอะขนาดนั้นเลยชีสมัน
อื ม
แต่มันแพงก็คุ้มอยู่นะถ้าอร่อยเนี่ยนะ
มันหอมเลย
หอมเหรอ
หอมคล้ายๆเนยหอมอย่างนั้นหอมขนาดละ
ชีสเนอะพ่อ
อืม
ชีส ไม่เขาเรียกว่ากลิ่นชีสมั้งแล้วมันมีเห็ดด้วยเห็ดทัฟเฟิลน่ะที่มันมีกลิ่นเห็ดอ่ะกลิ่นเห็ดออกมาเลย
อืม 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 หอม
หอม
หอมแล้วก็ มีกลิ่นออกมันๆหน่อยๆเนี่ย
กลิ่นมันได้กลิ่นชีส
อืม อืมฮะ
แล้วมันจะมีกลิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นเห็ดเนี่ยผมอยู่นี้ได้กลิ่นเนี่ยนะ
เออเออนี่มีกลิ่นอย่างนะ
เขาเรียกว่ากลิ่นเห็ดทัฟเฟิล
อืม
เนี่ย ชีสทุกอัน
โอ้โห กินเหมือนด้วยเหมือนกันเนี่ย มองเลย
ไอ มันหลายสิบอยู่
แล้วควบนะจุบเนี่ยมันหอม
ครับ มาเดี๋ยวนั่งชิมแล้วครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
มา ลองดูครับ มีไส้ทะลักเลยอ่ะ โอ้ยได้เห็นชีสเลยอ่ะ
มันเปียกหนึ่งเนาะ
เป็นชีส
<laughs> มันเลยอ่ะ
ชีสมันครับ
มันหอม หอม
มันหอม
เหมาะ อร่อยอยู่เลยนะ รสชาติเหมือนอย่างอื่น แปลก
อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว
อืมอืม
ดู เนี่ยเป็นชีสอย่างนี้เลย
หมดละ
แปลกดีครับ แต่ไม่รู้กินเยอะแล้วเลี่ยนไหมเนี่ย จิกเลย มีชีสหมดโอ้ย
มันก็ใช่ กลิ่นเนยกับใจมันเป็นอย่างหอมหอมนะ
นี่กลิ่นชีส มันห้องชีส
ชีสนะ
ครับ
อร่อย ของเปียก
ถูกปากอยู่เนาะ
ถูกอ่ะ
เพราะชีสเนี่ย แต่มันมีชีสหมดแหละผมว่า
แต่มีหมดละ
ปิดปากดีแล้วมัน
เอาละ เขาแพ้ของหลัง ได้เลย ใช่นั่งรำขนาดละ
มันดีเนาะ
มัน หอม
กินข้างบนเนี่ยเอ๊ะ
บ้างเนอะ
กระเด็นเข้าตาเลย
เนี่ย
ทุบทุบทัด
<laughs> เอาความหน่อย
เออ
<laughs> เพิ่มเข้าละ อร่อยอร่อย
อืม
<laughs>
ถ้ากินนี่ไปหันไปทางหน้าคนอื่นนะโอ้
อืมได้นะ อืมน่าจะอิ่มแล้วสองชิ้นนะ
มีสักครึ่งไหมเอาไว้อันหนึ่งก็ได้ป่ะ
อืม
เอาไว้ย่างกินแต่ว่าถ้าจะกินอีกก็ต้องอุ่นนะ
อืม
ย่างใหม่เพราะงั้นชีสมันจะแข็ง แล้วเราแบ่งครึ่งกันไหม
อ๋อ อืมเนาะ
เอาไว้พอแบบกินตอนเย็น
ตอนเย็น
ต้องเอาย่างนะพ่อ แล้วอันนี้ลองหักดูเนาะ
อะไรมันจะบังเหนือ เนื้อแป๊บเลยฮะ
เอางี้ดีกว่าไหมหักลงเงี้ย
อืม นั่นจะปบแล้ว
โอ้ยเออไม่ค่อยแล้ว มันเริ่มได้ไง
อืม
มันเริ่มอะไรนะ เอาชิ้นไหน
อืมฮะ
<laughs> เอาชิ้นเล็กเอาพ่อมีอีกก้อนหนึ่งอยู่
อืม
มันเริ่มไม่ค่อยร้อนครับผมว่าตอนร้อนๆนี่ทรึบอย่างนี้เลยเนี่ย อืม
อืมอร่อยจริง หอมเลย
ครับ
หอมหอมมันมันด้วย
ถ้ามีอะไรแปลกๆแนะนำเข้ามาเดี๋ยวมาให้พ่อชิม
อืมนั่น
นี่ผมก็ไม่เคยกินนะ
อย่างว่าไส้กรอกอย่างว่าจื้อมันอ่ะ
ไส้กรอกชีส
กรอกชีส
ไม่รู้ไส้กรอกอะไรไม่รู้ มีชีสข้างใน กลิ่นเห็ดครับ
อืมนั่นเหรอ
ใส่ถุงเก็บไว้
อืมอืม
ไปกินก็มา
อืม
ย่างไฟหน่อยก็ได้มันสุกแล้วเรานึ่งสุกแล้วมีกลิ่นเห็ดครับหอมๆแล้วก็ชีสมันจะมันๆเนาะ
อืม อืมมัน
ผมว่ามันเขาปรุงมาแบบ เค็มนำแต่ว่าไม่ถึงว่าเค็มมากแต่ว่ารสชาติที่มาเนี่ยคือเค็มออกเนาะออกเค็มนำก็วันนี้ประมาณนี้พอเนาะ
หอม ครับ
<laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับใช่อย่างนะ
ไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสนะครับ <laughs> แล้ว
ระเบิด ชีสระเบิดด้วยนะ
ชีสระเบิด
<laughs>
<laughs> โอ้ยผมก็สร้างนะ